สำนักงานอาชีวศึกษาจังหวัดสุรินทร์
อบอุ่น และความงดงามในวันนี้ชม และภาคการศึกษา
บริษัทคุณยานยนต์สุรินทร์
รถแทรกเตอร์ดังกล่าวในขณะเดียวกันก็ได้ส่งนะครับตรวจการกุศลนะครับในโอกาสนี้ด้วยนะครับที่จะทำกิจกรรมดังกล่าวนี้เกิดขึ้นนะครับสูญเสียแต่อย่างไรก็ดีครับจากพลังนะครับของพวกเรานะครับกระทรวงศึกษาธิการนะครับ
และชุมชนซึ่งสะท้อนถึงพลังแห่งการให้นะครับพลังแห่งความร่วมมือช่วยเหลือบริเวณชายแดนไทยกัมพูชาในวันนี้นะครับ และได้
อันยิ่งใหญ่ที่เติมเต็มความอบอุ่น ความมั่นคง และความหวังในการดำเนินชีวิตต่อไป ในวันนี้ข้าพเจ้าและครอบครัวรู้สึกซาบซึ้งในความกรุณาของทุกชายธิติวัฒน์บุญแต่งในนามของครอบครัวนักเรียนผู้ได้รับความเสียหายจากเหตุการณ์ไม่การอาชีวศึกษา หน่วยงานภาครัฐ ภาคเอกชน และทุกภาคส่วน รวมทั้งผู้มีเกียรติ
ทุกคนนะครับที่ได้รับผลกระทบเพียงแต่ว่า ในส่วนของครอบครัวของท่านสุธีนะครับมีความเสียหายที่ ร้ายแรงสูญเสียน้องน้ำโขงไปด้วย
น้องน้ำค้างได้รับบาดเจ็บเพียงเล็กน้อยนะคะ ซึ่งระพีพัฒน์เป็นน้องชายของคุณบัณฑิตอุ่นจิตที่เสียชีวิตลงนะเต็นท์เก้าอี้สีน้ำเงินนะคะ
นะครับ รวมไปถึงแบตเตอรี่นะครับ
ค่ะในครั้งนี้นะคะภาคเอกชนบริษัทสยามคูโบต้าคอร์ปอเรชั่น
ครับและหลังจากส่ง มอบรถแทรกเตอร์เสร็จนะครับก็จะเป็นการ
ได้ทำความร่วมมือกับสำนักงานคณะกรรมการอาชีวศึกษา ตั้ง ศูนย์
และสถานศึกษาภายใต้สำนักงานอาชีวศึกษาจังหวัดบุรีรัมย์ซึ่งประกอบไปด้วยวิทยาลัยเทคนิคบุรีรัมย์
ไหนติดตรงไหนอ่ะ ดีนี่ใช่ไหม เอาเลยดู
ระวัง
ตัวสูง ราชินี เชิญท่าน
นะครับที่เหลือนะครับ
เป็นบ้านของน้องน้ำโขงที่ ในขณะนั้นนะคะช่วยเหลือจากเพื่อนบ้านที่มีน้ำใจคือนายบัณฑิตอุ่นจิตค่ะนำรถมารับตกบริเวณหน้าบ้านนะคะทำให้น้องน้ำโขงนาย บัณฑิตอุ่นจิตถูกสะเก็ดระเบิด
ความช่วยเหลือนะครับ
ลุงหมดแล้ว ทหารนะ
สนับสนุนโดยน้ำดื่มสี่เหล่าทัพ ทุกหยดใสใส่ใจเพื่อคุณ
คุ้มครองปลอดภัยวางใจอีสานอินเตอร์การ์ด